สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัญชนกสลาคำ วันนี้จะมาเป็นไกด์นำเที่ยวอาสาจากโรงเรียนวัดน้ำพุ จะพาเที่ยวแม่กำปอง จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ แม่กำปองตั้งอยู่ในกึ่งอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี มีลำธารใสไหลผ่าน ความสุขของการได้มาเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองคือ ได้มาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ ความเป็นธรรมชาติ เราไปดู 10 จุดแลนด์มาร์คเที่ยวแม่กำปองกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะจะเป็นร้านกาแฟชมนกชมไม้ค่ะ จุดที่ 2 จะเป็นระเบียงวิวคาเฟ่นะคะ จุดที่ 3 เป็นโครงการหลวงตีนตก จุดที่ 4 ผาน้ำลอด จุดที่ 5 วัดแม่กำปอง จุดที่ 6 น้ำตกแม่กำปอง จุดที่ 7 ร้านกาแฟอุตสาชงที่บ้าน จุดที่ 8 ร้านกาแฟห้อมดอย จุดที่ 9 สว่างคาตา จุดที่ 10 ธารทองลอด ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ ขณะนี้ทัวร์จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ